ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องแบกรับภาระแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะ คุณคิดเรื่องเดินทางมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนเข้ามานะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนอยู่ ช่วงนี้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ สายตาคอบ่าไหล่นะคะช่วงคุณมีเรื่องให้อึดอัดใจ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะหงุดหงิดง่ายนิดหนึ่งนะคะ การเดินทางระวังในเรื่องของการขับรถนะคะ อย่าขับรถเร็วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะตำแหน่งบ้านให้โชคนะคะตำแหน่งบ้านให้โชค การเงินคล่องมือนะคะ การเงินคล่องมือในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีดำสีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 2 1 218 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ